สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วเนาะ นี่ครับ เมนูบ่าวอ้วนมื้อนี้มาเบิ่งกันเลยครับ มันมีอย่างไร นี่ครับ ไส้กรอกนึ่ง นี่กุ้งครับ กุ้งนึ่ง ไส้กรอกนึ่งครับ มันขายกินทวนเลยพี่น้อง เดี๋ยวเปิดให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะ นี่ครับ กุ้งข้างล่าง นี่ครับ ไส้กรอก กุ้งนึ่งครับ ไปกินกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวอ้วนตำน้ำจิ้มก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมากินกับบ่าวอ้วนเด้อ นี่ครับเมนูครับ มาพี่น้องเนี่ย กุ้งหยังเฮ้ยนี่ มากินกันเลย กุ้งหยังก็กินกันเลย สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วเนาะ มาครับ นี่ครับเมนู กุ้งนึ่ง คำแรกแห้งหมาน ไส้กรอกเนาะ นี่ครับ
ฮ้อนท้องวับวับ ฮ้อนท้อง ฮ้อนท้องวับวับ
จัด นี่ครับ แจ่วซีฟู้ดพี่น้อง
มานี่มา มา
แซ่บพี่น้อง แซ่บ แซ่บพี่น้อง แซ่บ จัดกุ้ง บ่าวอ้วนนี่เป็นแบบ อยากเป็นอะไรก็ขี้คร้านน่ะนะ <laughs> นี่พี่น้องลองแบบนี้เบิ่งนี่ มันสิเป็นแนวใด
ตาลุงเฮาก็แนวนี้แหละ บ่แกะ
กรอบครับ อันนี้เขาเรียกว่ากรอบนอกนุ่มในไปหน่อย
นั่งอยู่ซื่อๆ ในตู้วะ
เบิดตัว
ในตู้ก็ได้
มาเด้อพี่น้องเด้อ ปลาแดก
ผงเนาะ อันนี้พริก อันนั้น
นี่ครับ นี่ มาพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ กรอบ
อือหืออะหือยังเหอชัว
แซ่บเนี่ย
อือหือ
กรอบ
บ่เห็นของดี ชิได้อย่างเดียวกลัว
เลาะไปเลาะมาตั้งหลายรอบเด้
ไปนั่งอดยิ้มอยู่อดยิ้มอยู่
ตัวสาวจ้อยพี่น้อง สาวจ้อยถามว่ามีหยังกินบ่
เลิกงานมาดึกๆกันนะปกติมันจะมีถาดข้าว สาวจ้อยกัน คือบ่เห็นถาดข้าวสาวจ้อยปะ สาวจ้อยก็เอาของไปเก็บในตู้เย็นย่างไปย่างมาบ่เห็นน้องสาวไปเห็น เห็นกุ้งตัวใหญ่โอ้ยสาวจ้อยดีใจว่าซั่นอยากกินตั้งนานแล้ว
ตัวสาวจ้อยครับมันบ่ได้เฮ็ดกับข้าวพี่น้อง
สาวจ้อยกำลังสิจวด
สาวจ้อยกำลังสิสูนครับ
<laughs> เลิกงานมาเมื่อยๆเนาะบ่มีกับข้าวสาวจ้อยก็สู้อย่างเดียวแล้ว
บ่าววนบ่ได้ตั้งกล้องเบิ่งสาวจ้อยสูนพี่น้อง ไล่บ่าวอ้วนไปซุปข้าวปุ้น นี่แบบนี้ ซุปกินสดๆเลยพี่น้องแซ่บ บ่ต้องพิถีพิถันกินแบบนี้ก็แซ่บ ใส่เครื่องหลายก็ รสชาติมันเปลี่ยนเนาะอันนี้ได้รสชาติข้าวปุ้นเลย ครับ
คิดฮอดบักสู้งุ้มงุ้มมื้อนี้พ่อมันว่าบ่ได้ซื้อนมให้
เบิดคือเก่า หิว
ว่าสิบ่กินหลายไหม
พาหมู่ไปมักอยู่ ก็จะเปิดห้อง ถ้าซุมพีบ่เข้ามามันสิบ่เบิดอาหารเม็ดนะ
นี่พี่น้อง
อืมคุณผีมานำ
อืม
ถ้วยซองมาเด้อเนี่ย
เกลี้ยงเบิดเนี่ยถ้วย
<laughs> แซ่บเสย ซุปอิหยังกว่าซุ
ซั่วซั่ว
ปบ่แหละซุปข้าวปุ้นใส่น้ำปลาแดก
ปลาร้า
ใส่หลายเข้มนางฟ้า
แกะก่อนเด้อพี่น้องมาเนี่ย นึ่งเอาได้ตัวนี้ เปลือกมันอ่อนเนาะ
บ่แก่มันหยาบ
เปลือกมันอ่อนมันกินได้เลยตัวนี้มันคืออันกุ้งหัวใหญ่ๆ
พี่น้อง
กุ้งหัวใหญ่อะต้องเผาอย่างเดียว
นี่
บ่อข้างหน้าเนี่ยเขากำลังดูดครับ บ่อกุ้ง
ตึกเอาบ่ข้างหน้า
น่าจะ ประมาณเที่ยง
ทันอยู่
สายๆหรือว่าเที่ยงมื้อว่าน้ำจังสิแห้ง ถ้าไปซื้อเขาได้หลายเลยพี่น้องซื้อน้ำบ่อนี่ แจกแถมทั้งแจกทั้งแถมอ่ะ นี่ ปลาแดกครับ
กินเทจั่ว
ใส่ฝาหนึ่งเด้อพี่น้อง
ตวงคือ
เค็ม
เดี๋ยวมันสิ
ป้าพอดีก็แบบ ลืมตัว
ปลาแดก
อันแซ่บ
พริกป่นครับเบิดแล้วพริกป่นเดี๋ยวสาวจ้อยไปตำใหม่
ถ้าเช็ดบ่แล้วจะสิได้ขัว
สาวจ้อยคั่วแต่
อืม เอาทานขัวข้างนอก
คั่วเอง
ไม่น่าสาวจ้อยกับขัวนะเพื่อนแล้วเอาพืชจะพืชไม่เจ้ยมานะ
สุรส
อืม
บ่ได้ถามไปบ่ได้ถามอีจิตแชทมาเลย
ยังดีนะพี่น้อง อันเนี้ย ใช้เงิน
คนละครึ่ง
รัฐบาล <laughs> คนละครึ่งครับ
คนละครึ่งกับประยุทธ์
กับประยุทธ์ ข้อดีเราก็มีเด้อพี่น้องข้อเสียเราก็มี
ข้อดีแล้วก็มีเยอะพี่น้อง นิดนึง ข้อเสียแล้วก็มีเยอะพี่น้อง
นี่
นึง
พี่น้อง แซ่บ เข้าตาแล้วเนาะ
ก็ดีบ่มีใครก็หรอกมีแต่คน
อันนี้ก็แซ่บ
ปองป่นกันนะ
แล้วใส่กรอก
ทำไมเขาก็เล่นชีสเนี่ย มันเที่ยงกินข้าวบ่ได้กินข้าว ถ้าจำบ่อยากกินข้าว10 โมงถ้ากินข้าว10 โมงถ้าคือบ่กินข้าว11 โมง มันกินบ่ได้
ลงหั่น8 โมง9 โมงบ่ อืม
แซ่บหลายพี่น้อง
แซ่บ
นี่ครับเฮ็ดแนวนี้กินได้พี่น้องแซ่บคือกัน ปรุงกินทีละหน่อย
แอบ
ปรุงหลายเดี๋ยวมันบ่เบิดครับ เอาก็กินซ้ำนี่
ตอนนี้ยายนี่เราก็ไปบอกผัวเราอ่ะ เขาบ่ให้เราเฮ็ดแต่เขาให้เราเฮ็ดผัวเราก็ไปบอกให้ผัวยายเจี๊ยบฟัง
อืม ก็โทรมาถาม แล้วก็ถามกูเจี๊ยบ
ครับ
ถามป้าเจี๊ยบ
ป้าเจี๊ยบก็ตอบตรงเลยอ่ะ
เราคนสไตล์นั่นอยู่แล้วนะ
บ่มันก็ได้เฮาก็เกือบสุโตคือกัน
เราบ่สนใจ หนูก็ว่าให้ได้มัน อะไรอะซุมหัวแล้วเขาก็ให้เฮ็ด
ผักบัว แซ่บจนบ่ปาก เฮ็ดกินไปกินมันจังบ่ติกันพี่น้อง
ไวรัสโควิด
โควิดครับ
โอ้ซ้ำโควิดนะมีตัวตาย
พี่น้อง บัดนี้ก็บ่าวอ้วนกับไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ